ตำบลพระแท่นอำเภอรธรรมกะเป็นหนึ่งในภ5พื้นที่ต้นแบบของจังหวัดกาญจนบุรีในการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงประจำปี2564โดยเป็นจุดคิกออฟของจังหวัดในการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ผู้นำชุมชนตำบลพระแท่นทั้ง15คนมีความรู้ทักษะและทัศนคติในการขับเคลื่อนชุมชนให้มีศักยภาพ ด้วยกิจกรรมดังกล่าวด้สร้างแรงกระตุ้นให้เกิดขึ้นในความคิดของผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้หันมาสำรวจตัวเองว่าเราในฐานะผู้นำชุมชนจะนำพาชาวบ้านทุกคนไปในทิศทางใดและจะอยู่รอดหรือไม่ในสถานการณ์ปัจจุบันจากองค์ความรู้ที่ได้รับเรื่องการสร้างความั่นคงทางอาหารการบริหารจัดการดินน้ำป่าการเรียนรู้ความสำเร็จของกงธนูโมเดล และการลงมือปฏิบัติจริงในกิจกรรมเอามือสามัคีผนวกเข้ากับองค์ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาจากแหล่งความรู้อื่นสู่นวัตกรรมการบริหารจัดการขยะเปียกภายในครัวเรือนให้กลายเป็นปุ๋ยหมักเพื่อบำรุงดินภายในแปลงผักสวนครัวขนาดย่อมหรือที่เรียกว่าการปลูกผักหมักปุ๋ยในจุดเดียวหรือ Key Home. คีโฮรับผมก็ได้ประชุมทั้ง15ท,ท่านร่วมกันว่าเราจะขับเคลื่อนชุมชนของเรายัางไง ขั้นแรกก็คือเรากลับมาปุ๊บเราก็เริ่มทําจากกลุ่มผู้นําของเราก่อนเริ่มจากครอบครัวของเราก่อนแล้วก็ขยายแผ่ออกไปกว้างๆให้กับชุมชนของเราก็ได้รับผลเป็นอย่างดีนะครับต,ตอบรับจากชุมชนของเราเป็นอย่างดีเป็นแม่ข่ายเป็นมีลูกขายมาศึกษาดูงานของเราจากที่เราศึกษาดูงานกลับกลายมาเป็นเราเป็นแม่แบบให้คนที่ข้างนอกมาศึกษาดูงานของเรา คีโหวนี้จะเป็นพักกอสารสามารถปลูกกินได้ในครัวเรือนเราอยาก,กินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นลงไปเราปลูกยกระดับขึ้นไปไล่ๆกันมาเราไม่ต้องเก็บทีเดียวหมดในช่วงแปลงเดียวเราสามารถเลี้ยงคนในครอบครัวได้ถ้าเราขยายไปเรื่อยๆเราก็สามารถเลี้ยงคนต่อไปได้อีกเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วพอเราปลูกท,าทําวีโหแล้วเรามีคนลิตเยอะขึ้นทางทุ่มก็มีการเปิดตลาดให้เราเอาพักกอสารของเราไปจาหน่ายให้คนในหมู่บ้านในชุมชนเราได้รู้จัก ตอนนี้ในหมู่บ้านเรามีผักคีโบทั่วทุกหลังคางเรือนแล้วเราภูมิใจมากที่กุ้มของเราทำผักคีโูขึ้นมาในครั้งนี้จากผลการขับเคลื่อนง,งานของผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลพระแทน่นที่มีความชัดเจนและมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมจังหวัดกาญจนบุรีจึงเสนอให้ตำบลพระแทน่นเป็นตัวแทนเข้าร่วมการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเด่นโดยคณะกรรมการได้เล็งเห็นถึงความทุ่มเทและผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อันส่งผลให้ตำบลแพร่แท่นได้รับการคัดเลือกให้รับรางวัลเชิดชูกเกียรติผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเด่นระดับเขตตรวจราชการที่3และได้รับงบประมาณสนับสนุนให้จัดทำโครงการส่งเสริมนวัตกรรมของการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อขยายผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างมากยิ่งขึ้นโดยโครงการดังกล่าวมุ่งขยายผลองความรู้และนวัตกรรมเกี่ยวกับการปลูกผักทีโฮ และห่วงทองคำให้เป็นที่รู้จักและนำไปใช้ได้อย่างกว้างขวางรวมทั้งเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนภารกิจปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและสร้างสิ่งแวดล้อมให้มีความต่อเนื่องอย่างยั่งยืนกลุ mm ่ม hmm. เป้าหมายประกอบด้วยแกนนำชุมชนและแกนนำเยาวชนในเขตพื้นที่ตาบลประแทน่นจำนวน45คนมีกิจกรรมสาธิตการทำแปลงผักคีโฮและห่วงทองคำการรับมอบวัสดุ เพื่อน,นําไปฝึกอบรมขยายผลในพื้นที่อื่นต่อไปสนุกครับแล้วก็รู้จักวิธีการทําห่วงก็แรห่วงทองอ๋อใช่ใช่ห่วงทองแล้วก็มีทําแปลงคิงหฮด้วยครับก็สนุกดีครับไปแนะนํากับผู้ที่สนใจหรือแบบอยากจะศึกษาจริงๆครับผมก็นําแนะนํามาทั้งที่ศูนย์พัฒนาหรือเลยที่ผู้ที่มีความรู้ครับะมาณนั้จากการขับเคลื่อนของผู้นําตำบลพระแท่นสร้างแรงระเบิดจากภายใน และส่งต่อสิ่งดีๆนี้ไปสู่ระดับอำเภอและระดับจังหวัดเพื่อมูงก่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารสร้างความเชื่อมั่นว่าตำบลพระแท่นจะเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการและมีความมั่นคงทางอาหารสามารถดูแลตนเองหมู่บ้านตำบลและอำเภอต่อไปได้คือทำอยังไงก็ได้ให้ของเราอยู่รอดเมื่อเกิดภัยภัยภัยไม่ภยัภย,ภย,ภย,ภยอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาไม่สามารถทำลายเราได้เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง จากความต่อเนื่องเข้าใจเข้าถึงพัฒนาส่งผลให้ตำบลพระแท่นอ,อําเภอธร,รรมกาจังหวัดกาญจนบรุรีสามารถบรณาการขับเคลื่อนง,งานพัฒนาชนุมชนก่นอให้เกิดการเป,ปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของผู้นำทำให้ปัจจุบันตำบลพระแท่นได้รับการยอมรับเกิดความสามคัคคีสามารถบริหารจัดการให้เกิดความเข้มแข็งพึ่งตนเองได้อย่างยางั่งยืน พร้อมทั้งแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้แก่ผู้อื่นต่อไปไดู้้